โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเกม เจ็ดบาปเนี่ยเขาก็ได้มี Update ตัวละครใหม่นะครับอย่างซีเกิร์ตสีเขียวเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมขอย้ำอีกทีนึงแล้วกันก่อนที่จะมาเข้าเนื้อหาหลักของวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีสายประหยัดนะครับสาย value ผมบอกเลยว่าซีเกิร์ตเขียวตัวนี้เนี่ยไม่ต้องเปิดเพื่อนๆเก็บข้ามไปได้เลยนะครับก็พูดอยู่ทุกคลิปนะเพราะว่าหลังจากนี้ครับเดี๋ยวมันจะมี festival มาแบบตึงๆเลยครับมหกรรม Fest ชน Fest นะครับมาแน่ๆที่สำคัญตัวละคร Fest ที่มาในช่วงปลายปีบอกเลยว่าโคตรตึงทุกปีนะเพราะฉะนั้นใครที่ได้ของทุกอย่างจาก collabo slime ครบหมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็เก็บเพชรกันไปได้เลยนะอย่าเอาไปใช้ฟุ่มเฟือยช่วงเวลานี้นะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ของจาก collabo slime นะครับก็อย่างที่บอกไปถ้าเป็นไม่ได้ควรจะเปิดไว้อย่างละตัวนะครับมิลิมหนึ่งแล้วก็ชิออนหนึ่งนะครับแต่ถ้าต้องเลือกจริงๆหนึ่งตัวเนี่ยผมก็ให้เป็นน้องชิออนนะที่ควรมีติด ไอ ดี ไว้นะครับอ่ะโอเคก็มาเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาคลิปวันนี้ดีกว่า
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
เราก็จะมาพูดถึงข้อมูลตัวละครที่กำลังจะเข้าเกมกันต่อครับซึ่งในวันนี้นะครับผมมีตัวละครที่จะมาพูดถึงทีเดียวคือสามตัวเพื่อนๆสามตัวเลยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเพียงแค่คืนเดียวเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าข้อมูล leak มันหลุดเพิ่มมาอีกแล้วครับสำหรับตัวละครแรกนะครับก็จะเป็นรูปนี้เลย D สอง นะครับสำหรับ D สอง เนี่ยรูปนี้มันก็น่าจะค่อนข้างตายตัวแล้วล่ะว่าตัวละครที่มาเนี่ยยังไงก็คงหนีไม่พ้นน้อง ดี เอ็น เอ นะเพราะว่ารูปแรกเนี่ยก็จะเป็นมงกุฎที่สื่อถึง queen หรือว่าราชินีไปแล้วนะครับแล้ววันนี้รูป D สอง ก็จะเป็นรูปที่เกี่ยวข้องกับดินนะครับซึ่งตัวละครที่ใช้ดินเนี่ยในเกมน่าจะไม่มีตัวอื่นนอกเหนือจากน้อง ดี เอ็น เอ นะที่สำคัญน้อง ดี เอ็น เอ ตัวที่เรากำลังสงสัยอยู่ว่าจะได้รับการปลด แอล อาร์ มันก็ชื่อว่าราชินี ดี เอ็น เอ เลยครับเออชื่อในเกมเนี่ยมันเขียนเลยนะว่าราชินีครับเพราะฉะนั้นบอกเลยไม่หลุดโผล่แล้วเพื่อนๆน้อง ดี เอ็น เอ มาแน่นะครับของญี่ปุ่นสัปดาห์นี้นะก็เดี๋ยวถ้าความสามารถของน้อง ดี เอ็น เอ เข้ายังไงเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิป Update ให้กับเพื่อนๆแน่นอนนะครับอ่ะก็สำหรับในส่วนของข้อมูลเขาดาว D สาม D สอง วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวที่มาเนี่ยล็อกไปเลยน้อง ดี เอ็น เอ นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับคิดว่าเป็นน้อง ดี เอ็น เอ หรือเปล่าหรือยังมีโอกาสที่จะเป็นตัวละครอื่นตัวไหนนะครับก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์เข้ามาพูดคุยกันได้นะแล้วก็ต่อมาครับในส่วนของ Update ที่สองนะครับสำหรับ Update นี้เนี่ย ก็จะเป็น Update จากผมเอาตัวไหนก่อนดี ผมเอาลำดับที่มันจะเข้าตู้แล้วกัน จากที่ผมคาดการณ์นะ ซึ่งตัวต่อมาที่เราจะมาดูกัน ข้อมูลนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลจากคุณ Dazzling นะครับ จาก Discord ของคุณรีจีน ก็คุณรีจีนเนี่ยเหมือนเขามาแค่ Update ไฟล์รูปเฉยๆนะ ช่วงหลังเนี่ยข้อมูลที่หลุดออกมาก็จะมาจากคุณ Dazzling คนนี้แหละ ซึ่งคุณ Dazzling นะครับเขาบอกว่า เขาไปเจอไฟล์เพื่อนๆที่มันสื่อถึงตัวละครตัวหนึ่งครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ชัวร์เหมือนกันว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะปล่อยออกมาเมื่อไหร่นะครับ นั่นก็คือวากิสครับ ไม่รู้ผมออกออกเสียงถูกหรือเปล่านะ แต่ถ้ามา search ดูเนี่ยมันก็คือตัวนี้เพื่อนๆ นี่เลยครับ เป็นตัวละครที่อยู่กับน้องเพอร์ซิวัลนะ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าจากการคาดการณ์นะ ผมคิดว่ามีโอกาสที่ถ้ามันมาเนี่ยหนึ่งก็คือมาอยู่ในช่วงระหว่าง ตู้ขั้นนะครับ ก่อนที่จะเข้า Fest หรือ หลังจากที่ Fest เข้าไปสองสัปดาห์ มันก็มีโอกาสที่จะมีตัวละครใหม่มา ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่คิดอีกแง่หนึ่งส่วนมากนะครับก่อนที่มันจะเข้าสู่กิจกรรม festival เนี่ยทีมงานเขาจะชอบมีตัวแจกครับ ยิ่ง Fest ใหญ่แบบปลายปีแบบเนี้ยมันก็จะมีตัวแจกพิเศษหนึ่งตัวนะ ซึ่งไม่แน่ปีนี้ตัวแจกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นวากิสตัวนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมย้ำอีกทีนะ ว่าเป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับ ยังไม่ฟันธงนะว่าไอ้ตัวละครตัวเนี้ยมันจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะครับ แต่มีโอกาสสูงมากที่มันจะเข้ามานะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาครับ leak สุดท้ายครับ leak ที่สาม ก็จะเป็นข้อมูลของตัวละคร festival ที่จะมานะครับ ซึ่ง Fest ต่อไปที่จะมาเนี่ยเพื่อนๆบอกเลยว่า hype แน่นอน เพราะตัวละครที่จะมาเนี่ยมันก็คือแลนเซล็อตครับ ผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยทำผู้คน hype ได้แน่นอนนะ ด้วยบุคลิกลักษณะหน้าตาท่าทางเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่เท่มากนะ ผมชอบมากด้วยนะครับตัวละครตัวนี้ ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยมันก็จะมาจากคุณอเล็กซิสเจ้าเก่าเจ้าประจำนะ เขาได้มีบอกแยบๆมาเมื่อวานนะครับว่า Fest ต่อไปที่จะมาเนี่ยก็คือน้องแลนสล็อตตัวนี้นะ ซึ่งตอนแรกผมก็โน้มน้าวให้ทุกคนดองเพจใช่ปะ มันก็อาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่นะครับ แต่หลังจากที่เห็นข้อมูล Fest แลนสล็อตจะมาเนี่ยผมว่ามันน่าจะช่วยกระตุ้นให้เพื่อนๆดองเพชรได้มากกว่าที่ผมพูดตอนแรกนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วยได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เพราะความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ๆตัวกระแสตัวคนชอบเยอะๆเนี่ยทีมงานเขาไม่ทำมากากแน่นอนเพื่อนๆ ที่สำคัญมันเป็นตัวละคร Fest ด้วยนะครับ แล้วถ้าให้เดาเผ่าที่จะมาของแลนสล็อตนะ ก็แลนสล็อตเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นได้ทั้งสามเผ่าเลยเพื่อนๆเป็นมีโอกาสเป็นได้ทั้งมนุษย์นะครับ เป็นได้ทั้งภูต แล้วก็เป็นได้ทั้งไม่ระบุนะ เราต้องมารอลุ้นกันอีกทีครับว่ามันจะลงหัวที่เผ่าไหนนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเกมนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับ บางทีมันตัวละครเป็นเผ่านี้ก็จริง แต่ไอเอกลักษณ์เนี่ยมันไป support เผ่าอื่น มันก็มีมาแล้วนะครับ อ๋อใช่แล้วก็ใน คอมเมนต์ที่เขาคุยกันใน Discord เนี่ยเขาบอกว่าแลนสล็อตเนี่ยมันเหมือนมา support ทีมมนุษย์นะ เออ มันเหมือนมา support ทีมมนุษย์นะครับ เห็นเขาบอกว่าเอามาเล่นกับ Arthur Chaos ได้ด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยข้อมูลมันจริงมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันดูอีกทีนะ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เอาจริงผมอยากให้มันมา support เผ่าภูตจัง เพราะ แอล อาร์ ที่มา มันก็เป็น ดี เอ็น เอ ใช่ป่ะครับ แล้ว King แอล อาร์ มันก็มาไปแล้ว คือถ้าความสามารถเขา support เผ่าภูตได้ด้วยเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ meta เผ่าภูตเนี่ยกลับมาอีกครั้งก็ได้นะ อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีข้อมูล leak มาฝากเพียงเท่านี้นะ ย้ำอีกทีสุดท้ายนะครับ ข้อมูลนี้เนี่ยเป็นข้อมูล leak เท่านั้นยังไม่ official นะครับ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้เสมอ อาจจะมาก็ได้หรืออาจจะไม่มาก็ได้นะครับ ฟังหูไว้หู อย่าเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกด like subscribe คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと、悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。 Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ。 I'll be for my sensation。果てしない道の向こうでまぶたの裏に映るひとしずくの光。